ปั๊มดูด ปั๊มจะดูดน้ำปั๊มจะทำงานนะครับปิด เนี่ย กล่องรดน้ำต้นไม้ ปั๊มจะดูดน้ำปั๊มจะทำงานนะครับปิด เนี่ย นี่นะครับเซนเซอร์ นะครับ กล่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติ FrankTech APW-02SM นะครับตัวนี้เป็น กล่องพกพาเป็นกล่องรดน้ำต้นไม้อัตโนมัติโดยไม่จำเป็นต้องดูแลนะครับแค่อาศัยความชื้นลักษณะของกล่องจะใช้ไฟ 12 โวลต์นะครับรดน้ำต้นไม้ปุ๊บเปิดออกมาตรงนี้เป็น Input ใส่แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ ตรงนี้สำหรับปั๊มนะครับปั๊มได้ทุกขนาดนะครับตรงนี้ใส่เซ็นเซอร์นะครับ เซ็นเซอร์ก็จะมีตัวนี้นะครับเซ็นเซอร์ แบตเตอรี่หรือว่าอะแดปเตอร์จ่ายไฟนะครับ220 โวลต์เป็น 12 โวลต์นะครับตัวนี้ ปั๊มน้ำขนาดเล็กนะครับปั๊มน้ำสามารถใช้ได้ ปั๊มน้ำขนาดใหญ่ได้นะครับเดี๋ยวมาสาธิตการใช้งานดูกัน ตรงนี้เป็นการสาธิตคือเราจะใช้แบตเตอรี่นะครับแบตเตอรี่ 12 โวลต์นะครับต่อกับน้ำปั๊มน้ำนะครับปั๊มน้ำถ้าสมมุติว่าผมเอาตอนนี้จุ่มน้ำอยู่ปั๊มไม่ทำงานนะครับพอเปิด เนี่ย ปั๊มจะทำงานนะครับใส่ปิด ปั๊มไม่ทำงานนะครับ เปิด นี่นะครับ ปิด อุปกรณ์ที่ใช้ในการทดสอบนะครับ จะเป็นน้ำสำหรับใส่เซ็นเซอร์ ปั๊มน้ำนะครับ น้ำ กล่องแบตเตอรี่นะครับ หาก เซ็นเซอร์ไม่ทำงานหาก ตอนนี้เซ็นเซอร์มีความชื้นหรือมีน้ำอยู่ ปั๊มจะไม่ทำงานนะครับ พอเซ็นเซอร์ออกปุ๊บเนี่ยเห็นไหมเซ็นเซอร์จะทำงานนะครับ ปั๊มจะดูดน้ำปั๊มจะทำงานนะครับ ปิด เนี่ย นี่นะครับเซ็นเซอร์ นี่นะครับ โอเค ก็ใส่ที่ท่านประมาณนี้ของ FrankTech AW นะครับ ตอนนี้เราจะใช้ตัวเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ ตอนนี้น้ำอยู่ที่สูงนะครับ เวลาเราไม่เอาเซ็นเซอร์ออกปุ๊บ เนี่ย จะทำงานเห็นไหม นี่นะครับ นี่เห็นไหม เสียบปุ๊บ นะครับ เปิด